อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ลาออกแล้วรุ่งคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ
โอ้ยตายน่ากลัวจัง
ราศี
น่ากลัวว่ะ
ราศี
ตายละ
ราศี ตุลครับ
กูยังอยู่ได้
ชาวราศีตุลเนี่ยดาวราหูเข้าสู่เรือนกัมมะตั้งแต่ประมาณสักเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแหละอยู่มาจนถึงวันที่22กุมภาพันธ์ของปี2562ปีนี้ มันเป็นห่วงเวลาที่มันจะต้อง รีโนเวทคือปรับปรุงชีวิตเรื่องของการงาน2ย้ายเปลี่ยนยุบเลิกถ้าไม่ทำแบบนี้นะ มันจะเกิดอาการเซ็งรายได้ไม่พอรายจ่าย ชีวิตเหมือนกับแบบไม่มีคุณค่าเพราะฉะนั้น1ไม่ต้องย้ายอยู่ในบริษัทเดิมแต่เปลี่ยนชีวิตเป็นพักน้อยลงทำงานมากขึ้นคือทำทั้งงานประจำและรับฝิ่นคืองานนอกคือยังแปลว่าเปลี่ยนชีวิตจากรูปแบบเดิมๆที่ต้องทำอย่างนี้มีงานมากขึ้นอาจจะพักผ่อนน้อยกลางคืนอาจจะนั่งแพ็คของเพื่อส่งไปรษณีย์หรือไปรับงานนอกตามประสบการณ์ของเรา2ลาออกเลยนี่ลาออกถ้าไม่ใช่อายุ 50-60 นะครับบางคนอายุจะ50อีกแล้วอีก10ปีเกษียณเนี่ยแหมจะลาออกเนี่ยลำบากเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนหรือการย้ายในช่วงนี้มันจะรุ่งเพราะอะไรรู้ไหมครับราหูจะยกย้ายในวันที่22กุมภาพันธ์จากกรรมะคืองานไปสู่เรือนสุภะแปลว่าความสำเร็จ และดาวพฤหัสบดีก็โคจรนำหน้าเรือนชะตาผมดูแล้วราศีตุลเนี่ยดีหนึ่งประเภทหนึ่งแล้วจงอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ถ้าเรายังมีหวังมีฝันให้เป็นพลังไปสู่ความสำเร็จคือลาออกแล้วรุ่ง ในช่วงนี้อย่าให้เขาบีบให้เราออกลาออกเลยนะครับเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ลาออกแล้วรุ่งได้แก่ชาวราศีตุลฟันธงครับ